ครับวันนี้ผมจะ มาทำจอผักกาดนะครับ ใส่ผัก กวางตุ้งนะครับหรือผักกระจ้อนนะครับ จะจะใช้เป็น หน่อนะครับหรือว่าแขนงนะครับของผักกาดจ้อนครับ อันนี้มันจะหวานครับ เอามาทำจอผักกาดอร่อยครับ เดี๋ยวไปกดเก็บกันครับ ได้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปใส่ ทำจอผักกาดครับ ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วเน่านะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้นะครับ ก็ต้องเอาไปย่างไฟก่อนนะครับ ผมจะใช้ เหล็กเสียบนะครับ เดี๋ยวไปย่างไฟครับ ต้องใช้ไฟอ่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าใช้ไฟแรง ไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้ครับ พอย่างไปสักพักนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมของถั่วเน่านะครับ ถั่วเน่านี่ก็จะมาผลิตมาจากถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองเขาจะเอาไปนึ่งนะครับ นึ่งจนเละแล้วก็เอามา ก็จะเอาไปหมักนะครับ หลายใส่เครื่องใส่อะไรต่างๆครับ เสร็จแล้วก็ เอามาตำนะครับ แล้วก็ทำเป็นแผ่นครับ ท่านสามารถท่านสามารถหาซื้อได้นะครับ ที่ ร้านขายของชำของทางภาคเหนือครับ โอเคนี้พอนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชม ช่องครัวนายรงค์อยู่นะครับ คลิปนี้ผมจะสาธิตการทำ จอผักกาดนะครับ ในสไตล์ของนายรงค์นะครับ ส่วนประกอบแรกก็จะมีผักกวางตุ้งนะครับ อันนี้ เด็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ซี่โครงหมูนะครับ อันนี้เป็นถั่วเน่าครับ อันนี้จะมีทางภาคเหนือนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ท่านสามารถใช้เต้าเจี้ยวแทนได้นะครับ จะได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น หอมแดงครับ กระเทียมครับ พริกแห้งนะครับ พริกชี้ฟ้าแห้งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกะปิครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็จะมี ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็จะเป็น น้ำมันพืชครับ แล้วก็จะมี น้ำเปล่านะครับ ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ น้ำสะอาดครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมะขามเปียกนะครับ ที่จะใส่ใน จอผักกาดครับ อันดับแรกผมก็จะเอาเอาซี่โครงหมูมา สับเป็นชิ้นก่อนครับ ครับ ทีนี้ผมก็จะเอาถั่วเน่าที่ย่างไฟเสร็จนะครับ เอามาตำก่อนครับ พอดีอาจจะเขียนไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทิ้งไว้มันจะกรอบครับ โอเคแล้วครับ ครับทีนี้ผมก็จะเอาหอมแดงมาตำนะครับ ผมจะแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง อันนี้จะตำใส่ในแกงนะครับ พร้อมกับกะปิแล้วก็กระเทียมครับ เอากระเทียมใส่อีกครึ่งหนึ่งครับ อันนี้จะเอาไว้เจียวครับ คลุกกับตำ ผสมกับกะปิด้วยครับ ได้ครับ ครับต่อไปผมก็จะเอากระเทียม ตามก่อนครับ ตามทั้งโขลกนะครับ แล้วก็หอมแดงครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอากระเทียมกับหอมแดงที่ตำครับ เดี๋ยวเอาไปเจียวก่อนครับ ครับอันดับแรกนะครับ ผมก็จะเอา น้ำมันใส่กันครับ เสร็จแล้วผมจะใช้จะใส่อันนี้นะครับ หอมแดงกับ กระเทียมกะปินะครับ คั่วก่อนครับ ใช้ไฟอ่อนครับท่านผู้ชม อย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวหม้อมันจะไหม้ครับ แล้วก็ใส่ กระดูกหมูครับ หยอดน้ำนิดหน่อยครับ เดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ครับ จะใส่ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมครับ ผงปรุงรสครับ ผมจะใส่น้ำครับ นิดนึงครับ แล้วผมจะตุ๋น ตุ๋น เนื้อหมูให้มันเปื่อยกันครับ เร่งไฟให้แรงครับ ปิดฝาครับ ผมก็จะใส่ จะเจียวหอมกันครับ ใช้ไฟอ่อนครับ กระเทียมเจียวครับ เตรียมกระชอนไว้นะครับท่านผู้ชม แค่นี้พอนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะสุกต่ออีกครับ ปิดไฟก่อนครับ เสร็จแล้วผมจะใส่หอมแดงเจียวครับ เจียวให้พอได้กลิ่นหอมครับ แค่นี้พอครับท่านผู้ชม ต่อไปผมจะคั่วพริกครับ ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันครับ คั่วในกระทะ น้ำมันครับ แค่นี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวมันถ้ามันเย็นมันจะกรอบครับ จะใส่ผักครับ หลังจากที่ ตุ๋นหมูมานานครับ คิดว่าเปื่อยแล้วนะครับ เอาผักกาดใส่ครับ ปิดฝาก่อนครับ นี่ผมจะใส่น้ำมะขามเปียกครับ แล้วแต่ชอบนะครับท่านผู้ชม ถ้าใส่เยอะอาจจะเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ถั่วเน่านะครับคั่วครับ นี่จะขอชิม ลองชิมดูก่อนครับ ใส่น้ำมะเขือขามเปียกที่เหลือครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผักมันจะเริ่มเปื่อยครับ ลองหยิกดูครับ ใส่น้ำปลานิดนึงครับ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความเค็มของแกงที่ท่านทำนะครับ ชิมดูอีกทีครับ เติมผงปรุงรสอีกนิดครับ ชิมอีกนิดครับ อร่อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เติมน้ำปลา ค่อยๆเติมนะครับ อย่าเติมทีเดียวเยอะๆ เดี๋ยวเค็มครับ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวครับ แบ่งใส่นะครับ เดี๋ยวไว้ประดับนั่นบ้าง หอมแดงเจียวครับท่านผู้ชม ชิมอีกทีครับ อร่อยแล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะใส่พริกที่คั่วครับ โดยการหักครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จอผักกาด ตามแบบฉบับคนเหนือครับ ชิมอีกทีครับ โอเคแล้วครับ ปิดแก๊สครับ ทีนี้ก็จะตักแล้วครับ ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ จอผักกาดใส่ซี่โครงหมูนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเป็นสูตรปรุงของ เมนูทางภาคเหนือนะครับ รสชาติอร่อยครับ ลองไปทำตามดูได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ผิดหวังครับ ถ้าชอบเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องครัวนายรงค์นะครับผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามดูแล้วก็ ไปดูได้ชมกันเล่นๆก็ได้ครับ ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับทำตามก็อร่อยครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามดูครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ มาครับท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้กิน จอผักกาดครับ เมนูภาคเหนือแท้ๆครับอร่อยอร่อยครับ ครับสำหรับรสชาติของจอผักกาดนะครับ ก็จะมี มีความหอมของถั่วเน่านะครับ ที่เรา เอาไปย่างไฟนะครับ แล้วก็ จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ จากมะขามเปียกมะขามเปียกครับ แล้วก็กินกับ พริกนะครับพริก พริกขั่วนะครับ มันเข้ากันครับอร่อยครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม อร่อยจริงครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ